เล่น LS ป่ะมีมั้งวะ
โจโจได้เยอะด้วย
ไม่ต้องมาเรียกเลย
นายห้ามดูของมั่วนะ
ครับผม
เลขห้าเลขห้า
แล้วมาชาร์จหน่อย โอ้โหมาเต็มเลย ไอ้บ้า มาช่วยหน่อยมาชาร์จแล้วมันไม่ชาร์จนี่เลยยิงหลังแม่งยิงหลังมัน
สองใคร TP 2ใคร
ยิงเลยยิงไปเลยยิงไปเลย
TP 2ใครครับ
ทีพีสองเหรอเอาเพื่อนเราไอ้บุญมีไง
มีดูรถหน่อยนะ
ช่วยคอยแน่มันมาแล้ว
ผมอยู่ฝั่งนี้ดิ
BESTX ใครวะ
ผมวิ่งไปข้างหลังมันเป่าเอเอตุ้ม โอ้ยเห็นก่อน
ใครวะ BEST อ่ะ
ไหนวะ BSP
เออลงท้ายด้วย X ใครวะ
ไหน
ไม่มีแคนเลยจะฟัง กดซะหน่อย
สปีดอะไรบ้าง
อะไรวะ
ฮัลโหลผมเคลียร์หมดแล้วเนี่ย
มันลงไปแล้ว ยี่สิบ
จะดิดแล้วนะอิ่มแล้วนะ
รีบไปเลยรีบไปเลย
อุ้ยมาแล้วมาเต็มเลย
ทูรับตี้ผมด้วย
เดี๋ยวผมขนของแป๊บนึง
ผมปลดตึกแล้ว
ทูรับตี้แป๊บ เฮ้ยเล็กเกิดหลัง
คนพีแม็กสักรอบ ใช่พี่ ประมาณลงกันพอ โอ้ยเลย
เร็ว10ไปเลยเร็ว
ลงกันแบบคนพอดีอะพี่ถ้า FFAW มัน เยอะเกินผมว่า เราต้องรับคนเข้าแคนเยอะ
ไม่ก็ เนี่ย ถ้ารับคนต้องแคน คนรับแคนต้องอยู่ด้วย
ไอ้เหี้ยล่อตีนแต่
แล้วพี่ติ๊กใช่ป่ะพี่รับแคน
อืมไม่ให้มาด้วย
บ้านคนอื่นไปด้วยดิ
อ๋อให้ใครอะพี่
โอ้โห
ไม่ได้โอนมาให้ใครเซิร์ฟไหนอยู่เซิร์ฟไหนเซิร์ฟ10 อ่ะ
ไม่ต้องลงแล้ว มันเยอะมันหกตัวพี่ไล่เก็บมันหกคน
ทำไมอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ ไปเซิร์ฟ7นะ
ไปเลย
ลงละ
เจอเลดบูมันขนของอยู่ <laughs> เออ มีหวัดดีผมอะเอ้ยหวัดดี
ใช่เหรอ
เออ ลงมาเจอมันพอดีวะ
เติมไหนนะ
เลยเซิร์ฟ7ไป
ไป
โหเต็มเลยลงปั๊มเล็กตำรวจเลยเต็มเลย
รีบผมหน่อยดิ ไม่มีแขนนะ
F7 ใคร FF เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ที่ไหนเบอร์13
แป๊บนึงผมอยู่ตรงกลางตรง ยังยืนไม่ได้ จะตายเอา ผมอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงหน้าพี่โอ้โหเกือบตายแล้วกูเหี้ย
โดนลั่นเหรอ ผมเลข12นะฮะ
แป๊บนึงเดี๋ยวจับตี้ให้แป๊บนึง
อยากได้ล็อกเกอร์ล่างนี้บ้าง คือเราของนี่เท่าไหร่อะ
แกเกของเลย
ช่วยใส่เกาะดิ
ฮะ
ใส่เกาะ
มันอยู่ไหนกันมันอยู่ไหนกัน
เอาใส่เกาะอยู่แล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
รอเป็นชาติพี่เมื่อไหร่จะมา
นี่สิใครวะ
ติ๊กเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
มาไอ้มาแป๊บเดียวมาอยู่กับไอ้นุ
เฮ้ยไอ้ LS LP ไอ้เหี้ยไอ้บัสลงไอ้บัสเจอแน่ไอ้เวส
บ้านไหน
ไอ้หนึ่ง
บ้านไหน
ไอ้เวสเด็กเด็กเด็กรู้แหละยิงแน่เคยดู
เบสเอ็กกันเหรอ
เออไอ้เวสตายแน่
ตายตายไหม
อ๋อไอ้เบส จับตี้ไงเนี่ย เฮ้ยอย่ายิง
คนโดนแม่
มันคนละพวกเราอ่ะ
เอ้ยรู้ใครยิงแล้ว
แล้วมันโดดแล้วรีบเก็บปืนเร็ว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  อ๋อมันบอกให้ตี้ด้วย
นี่นี่
ตีด้วยเฮ้ยตีด้วย
ตาย
จับตีให้
เซิร์ฟไหนอะครับผม
มันหนึ่งมันหนึ่งมันหนึ่งมันเจ็ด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 
เซิร์ฟเจ็ดฮะเซิร์ฟเจ็ด
อ๋อมันอยู่นี่ผมตีมันแล้ว ไม่รู้โทษที
ตาย
เมื่อกี้มันอยู่ในเซิร์ฟฟาร์มเราไอ้เหี้ยกูว่า
เซิร์ฟ7
ใครเบสเหรอ
นี่คือใครวะ
เอาแล้วทำไมตัวไม่มีแคนกันหมดวะพี่
เบสเอ็กเบสเอ็ก
เบสนี่คือใครครับ ขอชื่อหน่อยขอชื่อนามหน่อย
น้องผมเองน้องผมเอง
เอาละ อ้าวไอ้เหี้ยมันอยู่นี่นี่หว่า LPLC สีเขียวอ่ะ
ไม่ใช่ไงแคน
อ๋อ L LP อ๋อ LC LP
ตีผมหน่อยครับตีผมหน่อย
เอ็ก มี LC ใช่ไหม
LC LP ชื่อแม่งเหมือนชิบหายไอ้สัตว์ แต่ market เต็มเลย market
อู้เห็นแล้ว
ไม่มี นะ
what the fuck
ใครวิ่งอยู่บนเขาเนาะ
โอ้ยไปก่อนนะ
ตาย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 ให้หมด
ตายหมด
เดี๋ยวจะทูมาเก็บของด่วนเลยนะเฝ้าอยู่เฝ้าอยู่
อืม
ขึ้นมาเก็ตขึ้นมาเก็ตหน่อยครับขึ้นมาเก็ตคุมหน่อย
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวยักษ์ขึ้นให้
ระยะจะย้ายอยู่ล่างระยะอยู่ล่างมาระยะอยู่ข้างล่างอยู่กำแพงนู่นมามุมนู่นมา
ขอยืมแม็กขอยืมแม็กอันนึงนะ ไม่มีแม็ก เอาแม็ก30มาก็ได้
นี่ตะทูถามตะทูตะทูตะทูใช้แม็ก30ไหม
ไม่ใช่
โอเคผมเก็บ30นะ
อืม
เล็กเกิด
สองแม็กใช่
ทูเกิด
ฮัลโหลโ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 ล my friend
No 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 no
Hello my friend.
เฮ้ยนายอย่ายิงเราตีด้วย
ปังปัง
FC ตัวผม ฮัลโหล
ฮัลโหล
ยู
ฮะ
ตี
LIP
ตีเก้ามันสิ
เอาเว้ย
พี่โดนแบนแล้วไอ้ไม่ใช่พี่มั้ง
ลิปตันลิปตัน
โอ้โหพูดพี่เจมส์
Hello my friend ฮะ
ตีน้องเลย เฮ้ยอย่าทำน้องอย่างนี้
ล บมันก่อนลบมันก่อนลบมันก่อนให้มันวิ่งมา ลิปตัน
มันอยู่ไหน
เจมส์
เกิดถังเล็ก
โปรเทคแล้ว
พี่บ้า ตายพี่ตายตายแล้ว
ตายป่ะ
แต่ตีมันไปชี้
ใครยิงมันวะ
โอ๊ย
เลขสองตีเลขสองไปดิไอ้น้องผมพี่ไอ้อาร์ม
ใครอะ
ทำไมชอบใจร้ายจัง
อะไรกันมาเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีใครอยู่แคนอะไรเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โห โชคดีแล้วที่เข้าที่ อ้าวยังไงเนี่ย
ไอ้เจฟเอ้ยไม่ใช่ไอ้ชื่ออะไรวะ
เฮ้ยมีตัวเกิด หวยซ่า
เอ้าตะทูออกตี้มา
จะยิงไอ้คนเนี้ยไอ้ใครเนี่ย เนี่ยจะยิงไอ้แคนเนี่ยไอ้10เนี่ย
เฮ้ยอะไรอะไร FC นั่นเนี่ยใกล้ยิง FC เหรอ
เฮ้ยมาเล่นเกาหลีเป็นคิววิวดิ
ไอ้เอาที่ไม่เล่นนะเฮีย
ไอ้อาร์มไปเล่นกับฟ้าดิ ห้อง
โอ้เล่นกับเพื่อนกูสบายใจอีกไอ้เฮียไอ้พวกไอ้ควยเอ้ยอ่ะเลิก
ห้องอะไรนะเที่ยห้องสี่อ่ะ
พี่คุยมา
แล้วเหรอ
เพียบเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
แล้วออกตี้นี่คือ จะยิงผมไหมเนี่ย
ที่ใคร
เดี๋ยวพี่ก็จะเลิกแล้ว
จริงเหรอพี่จะเลิกแล้ว
เออ
เฮ้ยใครวะเนี่ย
ออกตี้อะไรพี่ยังไม่ตีเลย
จะกลับแล้ว เออ
ใครเป็นหัวหน้าตี้จับตี้เลย โหดูดิไอ้เหี้ยน่ายิงยิบหายเลยแต่ละคน
พี่เกม
จับตี้จับตี้หน่อยจับตี้หน่อย
ว่า
เดี๋ยวพี่ผมจะมาเล่นด้วย
หมดยังหมดยังหมดยัง
นะรับเข้าตีละ
จับตี้หน่อย
พี่ผมจะมาเล่นด้วย
พี่ผมมีกี่เส้น
ว่าอะไรนะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่ผมด้วยตีด้วย
พี่ผมมีสองครับ
ถ้าเองเอาพี่เองมาเล่นด้วยแล้วเซิร์ฟนี้ใครจะเล่นกับเรา ฮะ
โอ้โหแล้วพี่ดูกี่คนเนี่ยจะให้ผมเล่นยังไงวะ
เออ
อาร์มไปเล่น
ไอ
ไปเล่นกับฟ้าดิ
บนเขาเกิด เป็นไงครบอ่ะยิงไม่โดนเลย พี่ครับตีเลขเจ็ดไปหน่อย
ไปแล้วใครวะที่
สุดหล่อครับตีเลขเจ็ดหน่อยครับ
เนี่ยไปเล่นกับฟ้าอะไรวะ
เนี่ยพี่คนนี้ครับตีเลขเจ็ดหน่อย
ฟ้ามันเยอะเกิน
เออตีคนเดียวเองไม่เยอะหรอกเดี๋ยวฟ้าก็ลงมาเชื่อผมดิเห็น
ระยะตีให้มันหน่อย
ตีแล้วตีแล้วเลขเจ็ด
ว่า
ใครอยู่บ้านนี้วะพี่แค่เรา PTR
ทำไมพี่เกมชอบทิ้งน้องวะ
มีเพื่อนเราอีกคนอ่ะใครที่ยังไม่รับตี้อ่ะ
โอน
PTR
โอน
บอกไอ้เกมมึงให้หมดเลยเฮีย
โอนใช่ปะ PTR
คนเขาอยู่ไหนก็เมื่อกี้ผมยังไม่เขา
เอาอะไรวะ
บ้านี่แคนเอ้ยไอ้เหี้ยแคนก๊อปปี้ไอ้สัตว์ LC LP เฮียนี่ LP LC
ไหน
เออก๊อปปี้เดี๋ยว
ไหน
เออ
เดี๋ยว
เออ พี่เฟรมลงเอนโดลงพี่เฟรมลง
ก๊อปปี้ไอ้สัตว์
พี่เฟรมลงพี่เฟรมลงเอนโดลง
แอนโดลงแอนโดลง
ไอ้โดลบ
อ้าวพระเจ้าจอร์จ
มาแล้วฟ้ามาแล้ว
แอนโดอยู่ไหน
พี่เฟรมลง
เราพามาถล่มแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เย็นพวกเราพวกผมเนาะเย็น
มาแล้วมันมาแล้ว
ดิดแล้วดิดอีกแล้วต้องดิดแล้วเนี่ย
โอ้ยผมไม่ได้ดิสเป็น
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้โห
เย็นพวก
บ้านสองพี่เล่นบ้านสองเลยเล่นบ้านสอง
เพิ่งหนีมาจากฟ็อกซี่ตาม
ผมน้อยพวกผมน้อยใจเย็น ใช่ตอนแรกเห็นลงกันเลย เออ
ลวงมาลวงมา
ลง ลง